สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกราฟทองคำไปด้วยกันนะครับ ในเช้าวันจันทร์ที่ 11 สิงหาคมเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนใน time frame H4 นะครับ แต่ก่อนอื่นเนาะ ฝากกดติดตามนะกดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ด้วยนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปผมมีสาระและมีประโยชน์เนาะ มา เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนใน time frame H4 time frame H4 ล่าสุดนะครับ กราฟได้มีการกดตัวลงอย่างช้าๆ ถือว่าเป็นการ sideway ลงตอนนี้เห็นไหมครับ แล้วตั้งแต่ยกตัวขึ้นมามันก็เป็นการ sideway ค่อยๆ ยกตัวขึ้นถูกไหมครับทำลายต้านช้าๆทีละต้านทีละต้านจนสุดท้ายแล้วไปชนต้าน 3,400 แล้วก็ sideway อยู่ที่ 3,400 ประมาณ 10 แท่ง ของ time frame H4 ไม่เชื่อลองนับดูนะครับ มันจะอยู่ประมาณ 10 แท่งหรือ 40 ชั่วโมงที่มันกดดันให้พวกคุณล่อ buy แล้วล่อ sell อยู่งั้นอ่ะ แล้วให้พวกคุณ cut ไปเรื่อยๆ ถูกไหมครับ แล้วที่มันกดตัวลงมา ทุกครั้งที่มันชนขึ้นไปแล้วกดตัวลงมาชนขึ้นไปแล้วกดตัวลงมา นี่คือพฤติกรรมของกราฟที่ทำให้เห็นเลยนะครับ ว่ามีคน follow buy เยอะมาก และมีคน buy breakout ทฤษฎี breakout เยอะมาก กราฟมันก็เลยต้องกดตัวลงมากดตัวลงมาเคลียร์ทุกครั้งเลยไหมครับ เป็นพันจุดทุกครั้งเลยไหมครับ พอชนเสร็จปุ๊บยกตัวขึ้นไปกราฟก็กดตัวลงมาเคลียร์อีกพันจุด ยกตัวขึ้นไปกราฟก็กดตัวลงมาเคลียร์อีกพันจุด อันนี้บ่งบอกได้อย่างหนึ่งคือ ใช่อยู่มันมีคน sell ที่แนวต้านครับมันมี แล้วก็ยกตัวขึ้นไปเคลียร์เพียงเล็กน้อย ถูกไหมครับ มันก็มีคน sell อยู่ แต่เชื่อไหมครับ คนที่ buy ทฤษฎี breakout ตรงนี้มีเยอะมาก เยอะจนกราฟต้องกดตัวลงมาเคลียร์แทบจะทุกแท่ง แล้วเป็นการ sideway อยู่ในแท่งแถวๆนี้ทั้งหมดประมาณ 10 แท่งแล้วหรือ 40 ชั่วโมงแล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้มันบ่งบอกได้เลยว่า คนกำลังรอ follow buy มากกว่าที่จะ sell ถูกไหมครับ เพราะว่าโดนล่อ sell มาเยอะแล้ว แล้วมันไม่ใช่แค่ follow buy ครับ มันคือการ hedge buy ด้วย ทีนี้แหละ อีกอย่างหนึ่งก็คืออะไรครับ คนที่ hedge buy เขาจะยังไม่ cut แต่คนที่ follow buy จะถูกล่อให้ cut แล้ว ถูกไหมครับ แต่คนที่ hedge buy ยังไม่ cut หรอก เพราะว่าเขาก็กลัวว่ามันจะ break ไปแล้วไม้ sell เขาจะเสียที่เขาติดอยู่ข้างล่างมา เพราะฉะนั้นตอนนี้เราต้องเห็นภาพแล้วโอเค มันมีคนเริ่ม follow buy แล้วมันมีคนเริ่ม hedge buy แล้ว hedge buy เยอะพอสมควร แล้วจากนั้นเห็นไหมครับ คนที่ follow buy ก็จะโดนเคลียร์มาแล้วหลาย ๆ แท่งที่มันกดตัวลงมาเนี่ย ถูกไหมครับ follow buy แล้วตอนนี้กราฟกำลังค่อยๆ sideway ลงมาชนแนวรับทีละแนวรับ อันนี้เรากำลังบ่งบอกได้อย่างหนึ่งนะครับ คนที่ hedge buy ตรงนี้กำลังที่จะโดนล่อ buy ไปเรื่อยๆ เห็นภาพไหมครับ แล้วคนที่ follow buy ก็กำลังที่จะโดนล่อให้ติดหลาย ๆ ไม้ไปเรื่อยๆ เพราะว่าอะไรครับ ถ้าไม่ติดหลาย ๆ ไม้ก็คือคุณต้องโดน SL หรือไม่คุณก็ต้องโดนกับดักเปิดหลาย ๆ ไม้เพื่อที่จะไปแก้พอร์ตหรือไปแก้ไม้ข้างบน ตอนนี้กราฟกำลังค่อยๆ กดตัวลงมาชนรับล่อ buy เห็นภาพไหมครับ คุณจะค่อยๆ โดนล่อ buy ทั้งหมดนี้ เป็นไปได้นะครับ กราฟจะทุบลงมาชนแล้วแนวรับทั้งหมดนี้ที่สร้างทิ้งไว้แล้วก็กดตัวลงมาสร้างจุดกลับตัวใหม่ เห็นภาพไหม แล้วเห็นไหมครับ มันกำลังจะวิ่งกลับมาที่สามเหลี่ยมเพราะอะไรครับ เพราะอะไร เพราะว่ามันมีจุดนี้ที่มันไม่ได้เคลียร์หนึ่ง ถูกไหมครับ แล้วคนที่ติด sell ที่มันยกตัวขึ้นไปอย่างต่อเนื่องเป็นหมื่นๆจุดเนี่ย ตอนนี้คนที่ติด sell อะเสียหายไปไม่หมดก็เกือบหมดละ หรือไม่ก็ต้องเริ่มไป hedge buy ไว้เยอะละ หรือไม่ก็ไป hedge buy ตั้งแต่3,400แล้วตอนนี้ติด buy แล้ว ถูกไหมครับ กราฟก็เลยกดตัวลงมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy ที่อาจจะมี SL อยู่ กับล่อ buy เพิ่มเติม แล้วก็จะทุบลงมา เพราะว่าคน hedge buy อยู่ตรงนี้แล้ว คนที่ follow buy อาจจะมี SL ครับ กดตัวลงมาก็อาจจะปิด ถูกไหมครับ กราฟมันก็เลยเนี่ย พยายามที่ยกตัวขึ้นตลอดถูกไหมครับ ยกตัวขึ้นชนต้านมีคน follow buy กดตัวลงมาเคลียร์ ยกตัวขึ้นชนต้านมีคน follow buy กดตัวลงมาเคลียร์ ยกตัวขึ้นชนต้านมีคน follow buy กดตัวลงมาเคลียร์ แล้วในเมื่อกดตัวลงมาเคลียร์เสร็จปุ๊บ มันโดนล่อ buy ไม่พอ แล้วเคลียร์เคลียร์ไม่พอ มันมีคนที่ hedge buy เพราะว่าติด sell อยู่ข้างล่างมันหนักมาก ตอนนี้กราฟกำลังค่อยๆ กดตัวลงมาล่อ buy คนที่ hedge buy ก็เหมือนโดนล่อ buy เพิ่มอาจจะโดนล่อ buy เพิ่มเติมด้วยซ้ำแล้วเดี๋ยวก็จะไปเสียหายหนักกว่าเดิมเพราะอะไรครับ ตอนติดข้างล่างอาจจะติดไม้ sell 5ไม้ ยกตัวขึ้นมาอาจจะติดไม้ buy 5ไม้ถูกไหมครับ hedge ไม้ buy 5ไม้หรือ 0.05 ทีนี้เดี๋ยวพอกดตัวลงมาก็จะพยายามที่จะ buy เพื่อไปแก้ไม้ข้างบนอีก นี่คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น หรือไม่ก็ไม่กล้าทำอะไรเลย แล้วก็ติด buy อยู่ข้างบนติด sell อยู่ข้างล่าง พอไม้มันกดตัวลงมาให้คุณแก้ไม้ sell ไอ้คนเหล่านั้นก็ติดไม้ buy อยู่ข้างบนอีก สุดท้ายอันตรายเท่าเดิม เห็นภาพไหมครับ นี่คือสิ่งที่เนี่ยคนส่วนใหญ่มักจะเป็นกัน เพราะฉะนั้นระวังเนี่ยกำลังล่อ buy เลยนะครับ เห็นไหม เห็นไหม แล้วถ้ามันล่อ buy มัน sideway หาทุกแนวรับไปเรื่อยๆในทีละแนวรับทีละแนวรับมันอาจจะมีสักจุดนึงที่มันทุบลงมาแล้วก็เบรกลงมาเลย แล้วเสร็จค่อยมาสร้าง position กลับตัวฝั่ง buy หรือไม่ก็มา sideway อยู่ตรงกลางเนี่ยนานๆ เพราะอย่าลืมว่าถ้ามันกดตัวลงมาหาแถวๆนี้นี่คือกลางสามเหลี่ยมเลย เห็นภาพไหมครับ แล้วก็จะกดดันที่กลางสามเหลี่ยมนานๆ โดยการที่ทิ้งคน buy ไว้ข้างบนทิ้งคน sell ไว้ข้างล่าง เพราะว่ากดตัวลงมาที่ตรงกลางถูกไหมครับ เพื่อที่จะไม่ให้คน sell ได้แก้ไม้ทั้งหมด อาจจะได้แก้ไม้บางส่วนแต่ไม่แก้ทั้งหมด ติด sell จากข้างล่างก็ติดไปเลย เห็นภาพไหมครับ แล้วจนกว่ามันจะกดดันให้ไม่คน buy ก็คน sell cut ก่อน มันก็จะทุบลงมา ถ้าคน sell cut เมื่อไหร่กราฟก็มีสิทธิ์ที่จะทุบลงมาแล้วมาสร้างจุดกลับตัวใหม่ดีๆ ถูกไหมครับ คน sell cut มันก็จะกดตัวลงมา ถูกไหมครับ เพราะว่าไม่ต้องแก้ไม้แล้ว cut ไปแล้ว cut กำไรเอ cut ขาดทุนไปแล้ว มันก็จะทุบลงมา เสร็จปุ๊บพอมันทุบลงมา มันอาจจะทุบลงมาหนักพอที่จะเหมือนกดดันให้คน hedge sell ใหม่ แล้วมันก็กลับขึ้นมาตรงกลางอีก ระวังนะครับ พฤติกรรมแบบเนี้ย ที่คนพยายาม hedge hedge กันบ่อยๆเนี่ยอันตรายครับ เนาะจริงๆแล้วการ hedge เขามีไว้ให้ hedge กำไรข้างล่าง hedge buy ยกตัวขึ้นไป hedge sell ให้มันเป็นพอร์ตลอยพอร์ตหนึ่ง นะครับ ไม่ใช่ไป hedge ขาดทุนอยู่อย่างนั้นไป hedge ล็อกล็อกกันล็อกกันขาดทุนล็อกการเสียหาย นะครับ คุณต้องเข้าใจใหม่ เนาะ นะครับ ตอนนี้กราฟมันกำลังล่ออยู่ล่อ buy ล่อ sell อยู่ คุณต้องไม่โดนล่อ buy แบบนั้นล่อ sell แบบนั้น เห็นภาพไหมครับ ถ้าคุณติด hedge ถ้าคุณไป hedge buy แล้วโอเค ตอนนี้ปล่อยไว้ก่อน คุณต้องหาวิธีแก้ปัญหา แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ติดอ่ะกราฟชุดแบบนี้ผมจะไม่เล่น อย่างนี้ผมได้บอกกราฟชุด sideway แบบเนี้ย sideway ไป sideway กลับคุณก็โดนล่อ buy ล่อ sell คุณก็โดนเคลียร์อยู่อย่างนั้นแหละ เพราะว่ากราฟมันทำพฤติกรรมซ้ำซาก พอชนไปมันรู้ว่าคนจะ follow buy มันกลับมาเคลียร์ชนไปรู้ว่าคนจะ follow buy มันกลับมาเคลียร์ แล้วพฤติกรรมแบบนี้มันบ่งบอกว่ากราฟทำ all time high ไม่ได้กราฟยกตัวขึ้นไปทำ high ไม่ได้เพราะว่ายกตัวขึ้นไปทำมีคนคอยจะ buy เพราะว่าติด sell อยู่ข้างล่างก็จะคอย hedge buy ถูกไหมครับ แล้วก็มีคนที่เล่นทฤษฎี break out ก็คือรอที่จะ buy ตอนที่มัน break เท่ากับว่ากราฟมันยกไม่ได้ตอนเนี้ยมันยกก็คือมีคน follow buy ไปได้กำไรด้วยไม่ได้กราฟต้องกดตัวลงมาเคลียร์เพราะฉะนั้นการที่จะกดตัวลงมาเคลียร์กราฟจะต้องกดตัวลงมาเคลียร์ไม่พอล่อ buy ด้วยเพิ่มเติมด้วย ล่อ buy อย่างหนักแล้วก็กดตัวลงมาแล้วก็เคลียร์ volume ฝั่ง buy อย่างหนัก จากนั้นก็จะวิ่งตรงกลาง sideway อยู่ตรงกลาง แล้วก็รอฝั่งใดฝั่งหนึ่ง cut แล้วก็วิ่งกลับไปหาตรงนั้น ถ้าฝั่ง sell cut ทั้งหมดก่อนกราฟก็จะค่อยๆกดตัวลงมาหากรอบล่างสามเหลี่ยม แล้วก็สร้างจุดกลับตัวใหม่ยกตัวขึ้นไป ถ้าฝั่ง buy cut ก่อนกราฟก็อาจจะกดตัวลงมาสร้างจุดกลับตัวตรงนี้แล้วยกตัวขึ้นไปหาข้างบน ถูกไหมครับ เนี่ยคือพฤติกรรมของจิตวิทยาด้วยไม่ใช่แค่เรื่อง price action เวลากราฟมันยกไม่ได้ เนื่องจากมีคน follow buy เยอะหรือเตรียมที่จะ follow buy เยอะหรือตั้ง buy stop ไว้ กราฟก็จะไม่พยายามที่จะทำให้ คนที่ buy ได้กำไร ถ้าคุณตั้ง buy stop ไว้เผลอๆกราฟยกตัวขึ้นไปชน buy stop คุณ ยกตัวขึ้นไปอีกหน่อยนึงให้คุณเหมือนได้กำไร กดตัวลงมาใหม่ เห็นภาพไหมครับ แต่ที่แน่ๆคนที่ sell เนี่ยเสียหายเยอะแล้ว เสียหายเยอะจนต้องเริ่ม hedge buy แล้ว เพราะว่าต้องใช้ไม้ buy มา hedge เพื่อไม่ให้พอร์ตตัวเองเสียหาย ถ้าคนที่เข้าใจทฤษฎีหรือเคยฟังผมมาก็จะรู้ว่า ก็จะ hedge แค่1ใน4ของพอร์ตที่ขาดทุน ถูกไหมครับ1ใน4ของไม้ sell ที่ขาดทุน แต่ถ้าคนที่ไม่เข้าใจก็จะ hedge เท่าๆกับไม้ sell เลย สุดท้ายกราฟกดตัวลงมา ตอนนี้คุณติด buy อยู่ข้างบนอยู่ ถ้าใครติด buy อยู่ข้างบนอยู่นะครับ กดเลข9ให้ผมเห็นด้วย ผมจะได้รู้ว่ามันมีคนติดไม้ buy อยู่ข้างบนเยอะแค่ไหนตอนนี้ เพราะตอนนี้มันมีคนติด buy อยู่ข้างบนแล้วเนี่ยกราฟกำลังกดตัวลงมาแล้วกำลังล่อ buy เพิ่ม เห็นไหม พอเราสันนิษฐานว่ามีคนติด buy อยู่ข้างบนแล้วกราฟกดตัวลงมาล่อ buy ชัดเจนครับ เดี๋ยวกราฟจะล่อ buy มาชนทุกแนวรับด้วยซ้ำเผลอๆเนี่ย เพราะว่ามันมีคนติด buy อยู่ข้างบน เห็นภาพไหม มีคนติด sell อยู่ข้างล่าง เห็นไหม ตอนนี้กราฟกำลังกดดัน แล้วก็กำลังที่จะกดตัวลงมาหาตรงกลาง ซึ่งก็มีสิทธิ์ที่จะวิ่งมาตรงกลางที่ประมาณ 3331 3332 แล้วเราค่อยมาหาไม้ buy แถวๆนี้เอา ถูกไหมครับ ไม่ต้องรีบที่จะ buy ตอนนี้รอแค่ว่า price action ฝั่ง sell นะครับ ใน time frame H1 ก็ได้ ชนรับทำลายรับได้เมื่อไหร่ ยกตัวขึ้นไปถึงต้านเรา sell แล้วเรารอเลยทีเนี้ย ถูกไหม เพราะว่าเรารู้ว่ากราฟมันจะลงแล้ว ใช่อยู่ price action ตรงเนี้ยมันเป็น price action ที่ไม่แข็งแรงนะครับ มันไม่ใช่จุดกลับตัว มันแค่เป็นการ sideway แล้ว sideway เพื่อที่อาจจะกดตัวลงมาเคลียร์ละเอียดก่อนที่จะกลับขึ้นไปใหม่ เพราะว่ามันจะทำ high มันทำไม่ได้ตอนเนี้ย เพราะว่าจะยกตัวขึ้นทำ high มีคน follow buy กลับมาเคลียร์ จะยกตัวขึ้นทำ high มีคน follow buy มันก็กลับมาเคลียร์ แปลว่าชัดเจนครับ กราฟยังทำ high ไม่ได้ ต้องกดตัวลงมาเคลียร์ก่อน แล้วเคลียร์อย่างละเอียดด้วย เนี่ยคือพฤติกรรมของหรือ price action จริง ๆ ที่เราวิเคราะห์ตามหน้างาน นะครับ เราไม่โมเม เราไม่มโน นั่นแหละครับ เราต้องเล่นกันแบบนี้ แล้วพอเราเห็นแบบนี้เราเล่นแบบนี้เราเข้าใจ เราก็จะเสียหายได้น้อยลง เพราะว่าเราไม่คิดไปเอง ถูกไหมครับ เราดูตามหน้างานเราดูตาม price action จริง ๆ เห็นไหมเราเห็นภาพอย่างที่มันเป็น มีคนติด buy กราฟก็เลยกดตัวลงมาล่อ buy เพิ่ม เพราะว่าคนที่ติด buy หรือคนที่ hedge buy ไว้ มันก็อาจจะพยายามที่จะเอาไม้ buy เนี่ยจากแนวรับนี้จากไส้นี้เพื่อไปแก้ไม้ข้างบนให้ได้ เพราะว่ากลัวแล้ว แล้วทีนี้ถ้าไม้นี้แก้ไม่ได้มากดตัวลงมาล่อ buy เพิ่มก็มีไม้ buy อีกเพื่อที่จะพยายามไปแก้ไม้ข้างบน กดตัวลงมามีไม้ buy อีกเพื่อที่จะพยายามไปแก้ไม้ข้างบนสุดท้ายแก้ไม่ได้ติด buy มาเป็น10ไม้เลยเผลอๆโดยรวมแล้ว แล้วนั่นยังไม่รวมใน time frame H1 อีกอะที่มันมีแนวรับมากกว่านี้ ใน time frame M15 ที่มีแนวรับมากกว่านี้ใน time frame M30 M5 ถ้าอย่างนั้นคุณจะติด buy ไปแล้วกี่ไม้กว่ามันจะทุบลงมาหมดนี่ อาจจะไม่ทุบลงมาหมดก็ได้ครับ แต่คิดไว้ก่อนว่ามันมีสิทธิ์ที่จะทุบเพราะอะไรครับ มันมีคนติด buy อยู่ข้างบนแล้ว เท่ากับว่ามันล่อ buy ได้แล้ว ถ้ามันล่อ buy ได้แล้วมันก็ต้องทุบหรือไม่ก็กลับมาที่ตรงกลาง เห็นภาพไหมครับเนาะแท่งเนี้ยถ้ามันทุบลงมาเนี่ยอันเนี้ยผมก็ไม่แปลกใจเลย แต่ถ้ามันไม่ทุบ มันจะสร้างจุดกลับตัวตรงนี้ มันก็สร้างได้ แต่ทำไมมันถึงจะสร้างจุดกลับตัวยกตัวขึ้นไปอ่ะในเมื่อมันยังมีคนที่ buy อยู่ เห็นภาพไหมครับ มันยังมีคนที่ buy อยู่แล้วติด buy ด้วย แล้วมันจะกลับไปให้คนที่ buy ได้กำไรทำไม มันก็กลับมาที่ตรงกลาง ให้คนที่ buy ติด buy ให้คนที่ sell อยู่ข้างล่างติด sell ไม่ดีกว่าเหรอ แล้วเราเนี่ยที่ยังไม่มีออเดอร์หรือ เรายังไม่ได้มีปัญหาอะไรกับพอร์ตเรารอมา buy ข้างล่างไม่ดีกว่าเหรอครับ buy ตรงกลางก็ยังดีกว่าไป buy ข้างบนถูกไหม buy ตอนที่มันเคลียร์ละเอียดเนี่ยเราจะได้ไม้ buy เกือบปลายไส้ด้วยซ้ำอาจจะไม่ได้ปลายไส้เป๊ะๆหรอกแต่คุณมีสิทธิ์ที่จะได้ไม้ buy เกือบปลายไส้หรือ ถ้าคุณรอที่จะ buy ในจุดที่ดีก็คือ buy หนึ่งไม้ ตรงนี้ buy หนึ่งไม้ buy หนึ่งไม้ สุดท้ายแล้วถ้ามันเด้งเด้งตั้งแต่ไส้นี้ขึ้นไป คุณได้ไม้ปลายไส้แล้วคุณได้แก้ไม้สองไม้ออกด้วย ไม่สบายใจกว่าเหรอครับถูกไหมครับ ให้เห็นภาพกว้างๆนะครับ ไม่ต้องรีบที่จะไปเล่นอะไร ไม่ต้องพยายามไปตามทุกแท่งที่มันมีแท่งเขียวทุกแท่งมันไม่ได้มีประโยชน์ขนาดนั้นนะครับ เล่นแค่เฉพาะอันที่เห็นจริง ๆนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้เนาะก็ดูแลรักษาพอร์ต แล้วก็ไม่ over lot ไม่ overtrade นะครับ ดูแลรักษาพอร์ตให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้เนาะถ้าเข้าใจก็พิมพ์บอกสักหน่อยว่าเข้าใจ แล้วผมจะได้รู้ว่าพวกคุณเข้าใจไหมว่าผมบอกอะไรไปนะครับ แล้วผมจะได้พัฒนาการสอนการอธิบายเพิ่มเติมให้ด้วย แล้วถ้าอยากมีอะไรมีหัวข้อแบบไหนเพิ่มเติมก็สามารถบอกได้นะครับสำหรับคลิปนี้และสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ